เผยสภาพมือเมฆวินัยไกรบุตรหลังอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตเข้ามาช่วยเรียกได้ว่าแฟนๆส่งกำลังใจเมฆวินัยไกรบุตรหายป่วยจากโรคตุ่มน้ำพองหลังรักษามานานห้าปีทางวิทยาศาสตร์และศาสตร์ความเชื่อเหนือธรรมชาติเข้ามาผสมกันซึ่งหนึ่งในคนที่เข้ามารักษาเมฆวินัยไกรบุตรคืออาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตที่ใช้ศาสตร์ความเชื่อของตัวเองช่วยให้เมฆวินัยดีขึ้นทีละนิดล่าสุดเมฆวินัยได้ออกมาเผยคลิปขณะนอนให้อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตช่วยเหลือใช้น้ำแร่และนวดผิวหนังทั้งที่มือที่หน้าโดยอาจารย์เอกเผยว่ามือจากที่ช้ำเลือดช้ำหนองเหมือนตายสามวันเริ่มขาวขึ้นด้านภรรยายังเผยสภาพตอนสามีติดเตียงเก้าเดือนอาบน้ำไม่ได้สามเดือนใช้น้ำเกลือเช็ดต่อมาอีกคลิปเมฆวินัยไกรบุตรก็เผยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่ายิ้มให้คนทั้งโลกดีใจมาก หนึ่งถึงสิบ วันมีตัวช่วยก่อนหน้านี้ไปดูหน้าผมสีอะไรดูสีผิวดีขึ้นไหมดูลิ้นจากสีขาวซีดกลายเป็นสีชมพูอย่างนี้ถือว่ามาถูกทางแล้วยิ้มให้คนทั้งโลกได้เลยขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ